สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NARINEES วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะแบมจะมาโชว์ว่าเฮ้ยปกติแล้วแบมอะแต่งภาพในแอปอะไรในแอปไหนบ้างวันนี้ก็จะแบบพาไปแบบ vlog ถ่ายรูปนะคะชิลๆแล้วก็กลับบ้านมานั่งแต่งรูปให้ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้คือเสื้อเสื้อสีดำเสื้อตัวนี้ไม่ได้เวอร์แม่เดี๋ยวเราจะทำการไปเปลี่ยนชุดกันนะคะเดี๋ยวมาดู outfit of the day ของแบมวันนี้กันดีกว่าค่ะเอาละค่ะทุกคนกลับถึงห้องแบมกันแล้วนะคะคือก็อย่างที่บอกทุกคนเราจะมาทำการเปลี่ยนชุดกันเพราะว่าหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็มาม้วนผมกันค่ะคือชุดอะยังคิดไม่ออกแต่อยากได้เป็นแบบสีสันนิดนึงหรือว่าอาจจะแบบแฟชั่นหน่อยๆตอนนี้ที่กำลังมาก็ไม่รู้ตัวเองจะแต่งได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะนี่นะคะทุกคนก็คือ outfit ของแบมเองนะคะก็คือจะใส่เป็นเสื้อสีนูดอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวให้โชว์ outfit ไกลๆให้ดูนะคะมันจะเป็นอย่างนี้เป็นกางเกงอย่างนี้นะคะทุกคนซึ่งแค่นี้มันทำไมมันไม่พอมันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรไปข้างนอกนะคะทุกคนผู้หญิงอย่างเรานั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคือกระเป๋าค่ะทุกคนกระเป๋าฮึบ กลับด้านนี้สองหน่อยหนึ่งสองสาม กระเป๋านั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะวันนี้นะคะมันจะใช้เป็นกระเป๋าของ JW PEII นะคะซึ่ง packaging ดูดีมากนะคะทุกคนเราจะมาใช้กระเป๋าเป็นแบบที่ช่วงนี้กำลังฮิตค่ะทุกคนถุงก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเขาให้มาเป็นถุงผ้าเรามาดูกระเป๋าข้างในกันดีกว่าค่ะ กระเป๋าที่กำลังมาในช่วงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไงสุดเก๋สุดเก๋ทุกคนคะวันนี้มันจะใช้เป็นกระเป๋าของ JW PEII สีนี้แล้วเราจะเอากระเป๋าไปถ่ายรูปกันซึ่งกระเป๋าอย่างเงี้ยถ่ายยังไงก็ขึ้นเพราะอะไรเพราะมันเป็นกระเป๋าสีสีทุกคนถ่ายสีแบบ get ป่ะช่วงนี้แบบกางเกงสีหนึ่งเสื้อสีหนึ่งกระเป๋าสีหนึ่งกำลังมานะจ๊ะกระเป๋าของ JW PEII นะคะแบมจะทิ้งเว็บไซต์ของเขาไว้ข้างใต้ description box นะคะและทุกคนอย่าลืมใช้โค้ด narinee สิบห้า นะคะขึ้นตรงนี้แบมขึ้นมาเลยลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนทุกแบบกระเป๋าทั้งเว็บไซต์อะถ้าใช้โค้ด narinee สิบห้า ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเป็นไงเป็นไงกระเป๋าแบบที่ช่วงนี้กำลังมาแล้วราคาไม่แพงนะคะทุกคนใบนี้อยู่ที่ประมาณแบบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ลดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือคิดเลขแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคนคือลดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทและถ้าทุกคนใช้โค้ดนะของแบม narinees สิบห้า ลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกมากแล้วแบบมันเหมาะกับวัยรุ่นช่วงนี้มากที่เขาจะมีกระเป๋าอย่างเงี้ยหลายๆสีแล้วคือเขาไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะทุกคนเขามีอีกหลายรุ่นมากๆเลยอย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะลิงก์อยู่ข้างใต้ description box ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะว่าทุกคนวันนี้ outfit ของแบมก็เรียบร้อยแล้วกับกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะไปถ่ายรูปที่ไหนดีถ่ายรูปที่ไหนดีแม่เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ถ่ายรูปกันค่ะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเฮ้ยแบบ process ในการถ่ายรูปของแบมเป็นยังไงและแบมแต่งรูปโดยใช้แอปอะไรบ้างไปดูกันค่ะแม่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 ว่าลูกสะพายกระเป๋าของ JW PEII แล้วสวยไหมแม่
สวย
ให้ทายราคาเท่าไหร่
ห้าพัน
แม่กระเป๋าใบนี้พันเดียวจ้ะอย่าลืมใช้โค้ดอะไร narinee สิบห้าลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่แม่มันเก๋ วัยรุ่นป้ามันยังไงล่าสุดแม่บอกว่าอะไรแม่พูดอะไรที่แม่จะขโมยไปแม่พูดดิ
อ๋อเดี๋ยวแม่เอาไปใช้
ใช่ป่ะแม่ล่าสุดอะแต่แม่ขอเอาไปใช้ที่ออฟฟิศนะลูกไว้ไปออฟฟิศแล้วเดี๋ยวแม่ใช้แล้ววันนี้ลูกแต่งตัวเป็นยังไงแม่ วันนี้ลูกแม่ว่าลูกแต่งตัวสวยอยู่ปะ
เซ็กซี่
แม่ว่าเก๋ปะเดี๋ยวขอไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวมาถ่ายทุกคนดูแหละว่าจะถ่ายอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะทุกคนเจอกันค่ะบ๊ายบายเอาละค่ะทุกคนได้เวลาเลือกรองเท้ากันแล้วซึ่งรองเท้าที่แบมจะใส่นะคะจะเป็น Nike อีกแล้วแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือแบมจำไม่ได้ว่าแบมซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยคนดูเดี๋ยวขอไปใส่ถุงเท้านะแต่ว่าอันนี้ถ่ายให้เห็นแบบไม่ใส่ถุงเท้าไปก่อนคือแบบแบบมันเท่อยู่นะมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันงงๆอ่ะก็เลยซื้อมาตอนนั้นน่าจะอยู่อเมริกามั้งคะเห็นเจอคู่นี้ก็เลยแบบซื้อซื้อเลยคู่นี้เอานี่นะคะทุกคนก็คือ outfit of the day ของแบมเลยคือต้องได้รูปแบบวันนี้กูแต่งหน้าตื่นเช้าขนาดนี้กูต้องได้รูปแล้วแหละโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะไปนี่นะคะทุกคนเรากำลังจะขับไปที่ที่แบบเฮ้ยไปถ่ายรูปกันซึ่งช่วงนี้มันก็ออกไปไหนมากไม่ได้ใช่ปะแล้วก็เลยจะไปสถานที่ drive thru นะคะแล้วก็แบบแอบแวะแบบถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโดยที่จะไม่มีคนเดี๋ยวถ่ายดูเลยว่าจะไม่มีคนแน่ๆคือคิดไว้แล้วไงคิดไว้แล้วว่าคอนเทนต์วันนี้ต้องมาแล้วต้องไม่มีคนไปเจอกันที่นู่นค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันว่าทำอะไรบ้างถึงแล้วค่ะทุกคนที่ที่เราจะมาถ่ายรูปกันก็คือหน้าซาบัก <laughs> กูไปไหนได้ไม่ไกลอีดอกคือช่วงนี้นะคะก็ไปได้ไม่ไกลไปได้แค่นี้ก็ถ่ายรูปแถวบ้านเอาค่ะทุกคนแล้วก็หาที่มันไม่มีคนอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันไม่มีคนเลยเห็นป่ะคะมันก็จะหาที่มันแบบเออปลอดภัยอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกันเข้าใจป่ะอยู่ในมาตรการทำให้แบบลดเชื้อน้อยลงอะไรเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันค่ะแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าเฮ้ย behind the scene ถ่ายรูปเป็นยังไงแล้วจะได้รูปไหนออกมาบ้างทุกคนค่ะทุกคนอยู่แถวนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันแป๊บนึง
Fucked on your bitch, it don't excite me. Chillin' in my Nike, stain on my right tee. Drippin' ice cream, I be looking icy. Your bitch really like me, your boyfriend wanna fuck. Yeah, fucked on your bitch, it don't excite me. Chillin' in my Nike, stain on my right tee. Drippin' ice cream.
Challenge การถ่ายรูปมันก็จะยากๆนิดนึงเพราะอะไรรถมาจะแม่มาดูหน่อยนี่ทุกคนจะได้เห็นสถานที่ไปเลยแบบข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเห็นปะพอถ่ายมันก็จะมีแบบ texture เบาๆมึงแล้วคือกูไม่เคยทำคอนเทนต์อย่างนี้เวอร์
Get the poppin', I'ma pull up masked up. Batman, get the robbin', I'm a grimy dude from the R to the P. I got the feds watching out, gotta stay low key. I got these bands in my pants, I can't fit them in jeans. I'm the man.
ไม่รู้ดิ ได้เว้ยได้เว้ยมันได้เว้ยมึงมันต้องถ่ายมุมล่างไว้ก่อนเว้ยหรือว่าเสยจากตูดนะเสยจากตูดอะ
Get the poppin', I'ma pull up masked up. Batman, get the robbin', I'm
ร้อนมากร้อนมากวิบไทยแลนด์ทุกคนเรา
อย่างนี้แหละโควิดฆ่าเชื้อไอ้เหี้ย
ฆ่าเชื้อจริงจังแล้วเราก็จะมาแบบเพิ่มความเก๋ด้วยการใส่แว่นนะคะ
ทุกคนคะคือตอนนี้มันไม่มีคนจริงๆเราก็เลยออกมา
ใช่มันไม่มีคนเลยทุกคนเท่าที่คนเห็นอะเฮ้ยเก๋มากเก๋มากไม่แล้วประเด็นคืออายพี่ที่อยู่ในซาบักนะ
แล้วมันเป็นที่เปิดโลก
From the R to the P, I got the feds watching out, gotta stay low key. I got these bands in my pants, I can't Fit 'em in jeans. I'm the man where I'm from, and I say what I mean. Your bitch bad coming through, she wanna fuck with the team. And if she lucky, I'ma let her hit the blunt and some lean. Watch, watch your mouth, bitch, when you're speaking to me. I got about a thousand brothers that be lurking the streets.
ต่อไปนะคะต่อไปก็คือจะเป็นตาหนองบิวนะคะ ในการถ่ายรูปให้บิว ทุกคนภาพสวยมาก
ขอไปอยู่บนรถก่อน
เออทุกคนแบมอยากให้ทุกคนเห็นรูปคือมันแบบเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
Big, big bank when I step in the room.
แต่คือรู้สึกว่าแบบเหมือนคลิปเนี้ยจะไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าแสงสวยมากสถานที่สวยมากคือแบบมันสวยอยู่แล้วอะแล้วรู้ป่ะทุกคนว่าช่วงเนี้ยคือมันเป็นหน้าฝนใช่ปะแล้วคือตอนแรกอะฝนตกบ่อยมาก วันนี้โชคดีมากที่แบบแดดออกแล้วคือเป็นวันที่แบบอยากถ่ายไม่เห็นหน้ากูแล้วมั้งคือดีมากสุดปังวันนี้เดี๋ยวต่อไปตาแบมถ่ายรูปให้บิวนะคะ
แต่งแล้วถ่ายไงวะอายอ่ะอีดอก
ทุกคนอยากบอกว่าเทคนิคในการถ่ายรูปมุมสูงนะคะ ก็คือถือโทรศัพท์กลับหัวให้กล้องอยู่ข้างใต้แล้วก็ถ่ายเสยขึ้นอย่างเงี้ยตัวยาวเวอร์แบบเหมือนคนสูงร้อยแปดสิบคือแบบแต่งตัวนี้โกเก๋ไก่มากทุกคนดูค่ะ เหมือนแบบเหมือนอยู่อเมริกาเห็นปะวันนี้แสงดีมากวิทุกคนมีรถมาจอด
หลดป้ายังไง
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ปลอดโควิด
อีดองเหนื่อยมาก อันนี้คือปลอดโควิดจริงจังเพราะว่าอะไร
แต่งหน้าขนาดนี้มันต้องได้รูปแล้วจริงๆอ่ะ
จริงคือปลอดโควิดมากเพราะว่าตอนนี้นะคะ มีรถมาจอดอยู่ข้างๆเราก็เลย
เราก็เลยแอบหนีขึ้นรถ
ใช่เปิดแอร์หน่อยไหมร้อนมาก
ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องมาจอดข้างๆเราอ่ะ
วันนี้รู้สึก outfit เราดีมาก แล้วกระเป๋าความมั่นตาคือถ่ายรูปออกมาคือโคตรฝอดูรูปก่อนไหมทุกคนแป๊บนึงนะใส่แว่นกูก็มองไม่เห็นไงอีดอก
ก็ถอด
มือไม่
เฮ้ยวันนี้เราแบบ teenage แบบ
วัยรุ่นเมกา
แบบเด็กเมกา
วัยรุ่นเมกาที่แท้ true
ดู fit ของบิวนะคะทุกคนเฮ้ยฟิตได้อยู่ป่ะวันนี้มันได้
คนภาพสวยมาก
สวยมากแบบถ่ายมุมไหนก็สวยวันนี้แสงแล้วก็ฟิตมันมันดีอะ
เดี๋ยวรอรถข้างๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันต่อเพราะยังไม่ได้รูปยังยังได้อีกอะได้อีกอะเออไปอ่ะทุกคนคือขอโทษพวงมาลัยนะติดติดไปหน่อย
โอเคยังอยากได้อีก
นางเขาอยากได้รูปเราก็ต้องมานั่งถ่ายให้นางเฮ้ยสวยนะแสงสวยมาก
Your bitch bad,
เฮ้ยดีดีดี ดี
bad coming through, she wanna fuck with the team. And if she lucky, I'ma let her hit
โอ้ยสวยก้มหน้าอีกมองกล้อง
the blunt and some lean. Watch, watch your mouth, bitch, when you're speaking to me.
มึงถ่ายเห็นแบบฟิตกูไกลๆเว้ยแฮม
I got about a thousand.
ถ่ายตรงนี้เว้ย
โอเคตรงนี้ใช่
<laughs> ทุกคนดูดิมันถ่ายรูปโคตรกากอ่ะ
เออมันถ่ายรูปไม่เป็นเว้ยอีบิวแม่งถ่ายมันอย่างเดียว
กูแบบ
ไม่รู้ตูดจะดูใหญ่ป่ะนะ ลองดูว่าได้ป่ะ
เฮีย what what the fuck หรือว่ากูเฮียวะเนี่ยแบบ
I got about a thousand brothers that be
ถ้ามุมกูไม่ผิดแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับการโพสต์และหน้าของมึงนะ
มันกับหน้าของกูแล้ว
เออเห็นป่ะบางทีกูก็ไม่ได้ผิด อะไร
be lurking the streets. Big, big bank when I step in the room. I got this big.
เอาจริงป่ะคือคนถามเยอะมากว่าแบมกับบิวทำจมูกหรือเปล่า เราสองคนไม่เคยทำหน้านะคะ แล้วดูจมูกอีบิวแม่ให้มานะ จมูกแบมคือน้อยมาก แต่คือแบมไม่เคยทำหน้านะคะ แล้วก็เอาจริงคือคนที่ถามว่าเออฉีดโบที่ไหนฉีดแบบฟิลเลอร์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแบมไม่ได้ฉีดมาจะปีนึงแล้วนะ อันนี้คือหน้าจริง ๆ เลย หน้าที่แบบไม่มีโบไม่มีฟิลเลอร์ เพราะว่าแบมไม่ได้ฉีดโบท็อกมาแบบจะปีนึงแล้ว แล้วแบมก็ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ด้วย ก็คือเคยฉีดแค่โบท็อกค่ะ แล้วก็ฉีดไปนานมากๆแล้วอะตั้งแต่แบบโควิดช่วงแรกๆอะใช่ปะก็ไม่ได้ฉีดเลยก็คือเนี่ย
อืม
หน้าที่แบบใช้ makeup ช่วยเอา
ทุกคนเดี๋ยวนี้เราติดเมนูใหม่ของซาบักมากเว้ยไม่รู้ทุกคนกินปกตินะหรือเปล่าแต่แบบ vanilla ice latte
อืม ไอซ์ ice latte soy milk
ใส่ soy milk แล้วก็แบบ
ทุกคนทุกคนต้องลองใส่ soy milk คือแบบอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยมากถ้าเกิดว่าคนแบบชอบหวานนิดนึงก็วานิลาสองพัมอร่อยมากอะ
เอาจริงเราลงไปถ่ายรูปก็ได้นะเพราะมันไม่มีคนแล้วอะเอาไหมเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปต่อค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูกันว่าแบบเป็นยังไงบ้างล่าสุดอีบิวบอกให้
ทุกคนตรงในเกตต้ามันจะได้เห็นแบบหมดเลยอะ
เออแล้วล่าสุดบิวบอกให้กูไปยืนตรงนู้น
เนี่ยทุกคนมันเป็นต้นไม้โอ้
กูต้องมายืนให้มันตรงนู้นหน้ามึงปังนะวันเนี้ยกูลองวางพื้นให้ดีเว้ย
เออ ไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับ skill การแต่งหน้าเนาะข้างนอกร้อนมากอะทุกคนแต่เพื่อรูปเพื่อทุกคนเราเรายอมอ่ะทุกคนดู
ต้องได้
<laughs> สู้แค่ไหนอะ
ขึ้นอ่ะ ได้อยู่นะถ่ายรูปกันต่อทุกคนสถานที่คือสวยมากทุกคนแบบดีสุดปังแล้วคืออะไรกูวางกล้องไว้ตรงนี้เด้อเห็นถึงความตั้งใจในการทำ
อันนึง
YouTube ของน้องด้วย
ก็แบบดูฝออยู่นะแม่
คนมันก็จะแบบ feel Starbucks feel แบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ ย
Ice cream, I be looking icy. Your bitch really like me, your boyfriend wanna fuck.
อาย
ถ่ายกันประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อน่าจะกลับบ้านเลยปะ
น่าจะเออกลับบ้านไม่ก็ไป
เดี๋ยวเราไปซื้อซาบัคให้แม่กันก่อนไหมหรือว่าจะค่อยวนกลับมาซื้อ
เออ ค่อยวนกลับมา
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกเดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อมีเผื่อมี
ถ้าไม่มีก็
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กระเป๋าสวยมากถ่ายมาแล้วสีกระเป๋าสวยมากเดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ
ไปเช็คเราในไอจี
ไอจี ขึ้น ไอ จี บิวแบมขึ้น ไอ จี แบมแบ
แบ
มเจอกันใน
ม
ไอ จี นะคะอย่าลืมไปกดไลค์เห็นป้าก็จะได้แต่ละรูปอ่ะคือยอดไลค์มันกินยอดไลค์ได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมไลค์นะคะทั้งในวิดีโอ
อืม
YouTube คลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ไปไลค์รูปใน ไอ จี ด้วยไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกัน
นะทุกคน
Yeah, fucked on your bitch, it don't excite me. Chillin' in my Nike, stain on my white tee, drippin'.
เอาของไปให้พ่อแม่กันค่ะพ่อแม่ <laughs> สภาพอ่ะนี่จ้ะจับได้เลยฉีดสเปรย์มาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย กูได้ยิน
แป๊บนึงนะคะคนพ่อให้มาช่วยแปลงงานเราก็ต้องมาถึงแล้วโดนใช้งานเลยจ้ะแม่
Ice cream, I be looking icy. Your bitch really like me, your boyfriend wanna fight me. I don't fight, G, the pistol get the poppin'. I'ma pull up masked up, that man get the robbin'. I'ma grab me dude from the R to the P. I got the feds watching out, gotta stay low key. I got these bands in my pants, I can't fit them in.
กูต้องตัดแล้วนะไอที่พ่อก็กินอย่างเงี้ยพ่อพ่อลูกถามหน่อยเป๋าสวยปะ
นี่มาใหม่อ่ะ
สวยปะ
สวยสวยสวย
สวยใช่ปะ
อืม
ดูวัยรุ่นใช่ปะ
อืม
บอกแล้วสุดปังใช้โค้ดอะไร
นี่นี่ตัวใหม่นะ
ใช่อันไหนพ่อใช้โค้ดอะไร
NARINEES สิบห้า
อ่ะอีกรอบหนึ่งใช้โค้ดอะไรนะทุกคน
NARINEES fifty
สิบห้าคนอย่าลืมไปช็อปกันนะคะที่ JW PEII เว็บไซต์
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
ช็อปที่ไหน
ช็อปไปดูใต้ description box จ้าเฮ้ยเฮ้ย
โดนจ้างปะวะ
โดนจ้างเหรออีดอกขายกันเก็บกูเอาจริงคือลูกอยากทำคลิปเป็นนี่มากเลยเอาจริงคืออยากทำคลิปมากว่าแบบเมื่อก่อนพ่อเป็นยังไงเข้าใจปะกว่าที่จะแบบมาถึงจุดๆเนี้ยคือแบบคุณพ่อกับคุณแม่คือยากลำบากมากมันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆจะมาเป็นอย่างนี้ได้นะคะตั้งแต่ทุกคนคือแบบคุณพ่อคุณแม่แบบลงแรงหนักมากคือลูกอยู่ข้างพ่อลูกดูขาวเลยอะพี่อยากบอกความสามารถพิเศษของพ่อมากเลยสามารถเอานิ้วแหย่ได้โดยที่แบบ
เพื่อนเพื่อน
<laughs> นิ้วโป้งพ่อเอาแหย่ดิ คือแบบนิ้วโป้งแมงวันบินเข้าผ่านอะแสงสุดปังอยู่นะ
อยู่บ้านค่ะทุกคนเราไม่ไปต่อหรอกเพราะว่าอยู่บ้านช่วยชาติ
โควิดสิบเก้าอยู่บ้านช่วยชาติเพราะใครช่วยไม่ได้ทุกคนรู้คนที่ช่วยไม่ได้คือ ทุกคนรู้เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่บ้านช่วยชาติค่ะเพราะไม่มีใครช่วยเราได้เลยเอาละค่ะทุกคนกลับถึงห้องกันแล้วนะคะไม่ต้องแปลกใจนี่ห้องพี่ชายซึ่งย้ายมาอยู่เรียบร้อยแล้วซึ่งทุกคนแบมจะให้ทุกคนดูรูปของแบมนะคะนี่คือรูปที่แบบคือเอาจริงป่ะทุกคนเป็นผู้หญิงทุกคนเป็นแบมถ่ายไว้สามร้อยกว่ารูปทุกคนนี่คือรูปที่เลือกมานะคะก็คือเป็นรูปที่แบมถูกใจไว้ก็จะเป็นพวกนี้ซึ่งยังไม่ได้แต่งเอาจริงป่ะคลิปเนี้ยคือตอนแรกกะจะมาแบบโชว์การแต่งรูปของหลายๆแอปที่แบมใช้ใช่ไหมแต่คือภาพพวกเนี้ยคือมันสวยอยู่แล้วอะแบบมันเป็นภาพที่แบบมันไม่ต้องแต่งอะไรมากแค่ลบสิวก็พอเข้าใจใช่ปะแบมก็เลยจะไม่แต่งอะไรมากค่ะทุกคนเอาจริงส่วนมากช่วงนี้แบมจะแต่งรูปโดยใช้
ใช่ค่ะทุกคน
iPhone นะคะก็คือแอปพลิเคชันของ iPhone เลยอ่ะทุกคนดูนะคือแบมอาจจะแต่งสีก่อนกดแก้ไขนะคะทุกคนเปิดรับแสงหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ไฟรอบๆยี่สิบแปดแล้วก็เงานะคะเงาแบมใช้ยี่สิบเก้าแล้วก็ไฮไลท์นะคะมันจะใช้ลบสิบเก้า แล้วก็ไปที่ความต่างระดับสีจะใช้ลบยี่สิบแล้วก็ไปที่ความสว่างนะคะจะใช้สามสิบไปที่ความอิ่มสีนะคะจะใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบแล้วก็เอ่อโทนอุ่นนะคะจะใช้อยู่ที่ลบเก้าแล้วก็ไปที่ความชัดที่หกค่ะ อย่างนี้แล้วก็กลับไปตรงอันแรกอะทุกคนจากที่ลบหนึ่งจากที่แบบหนึ่งร้อยใช่ปะแล้วก็กลับไปที่ศูนย์ อย่างนี้นะคะก็จะได้ภาพเป็นอย่างนี้เลยเห็นป้าแสงก็จะธรรมชาติกว่ามากดูกับแสงแบบปกติคือถึงแสงมันจะสวยอยู่แล้วอะแต่ iPhone ทำให้แบบแดดลงแล้วแบบงานผิวมัน glow อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราก็ค่อยไปแต่งอื่นในแบบ Meitu ใน Facetune นะคะอ่ะล่าสุดอันนี้เป็นไงคิ้วหายคิ้วหายได้ไปที่แอป Meitu ค่ะทุกคนคือ Meitu คือทุกอย่างแล้วเข้าไปใน Favorite นะคะที่แต่งเอาไว้อ่ะเห็นปะเรามาที่ Meitu นะคะอ่ะครั้งเนี้ย Meitu เราเริ่มแต่งหน้ากันก่อนเราต้องแต่งหน้ากันก่อนเพราะอะไรพอคิ้วหายแล้วเราไม่สามารถขอร้องทุกคนแต่งนะคะเพิ่มคิ้วหน่อยหนึ่งกูก็จะดูเป็นคนมีคิ้วถึงแม้ตัวจริงจะมีแต่แบบเข้าใจป้าแสงในแบบในนู้นมันก็ get ป้าแล้วก็แต่งคิ้วแล้วก็อยากแต่งตาแล้วก็แต่งไปให้มัน fierce fierce นึงเราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตาสียังไงอะไรยังไงนะคะทุกคนอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ลดลงมานิดนึงให้เหลือสักสามสิบห้าซึ่งทุกครั้งนะคะเวลาแบมแต่งรูปคือแบมจะแบบไม่มีอะไรตายตัว get ป้าบางทีก็แต่งอันนี้เท่านี้บางทีก็อันนู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความชอบดูจากภาพเอานะคะทุกคนขนตาหน่อยกรุบๆขนตาคือต้องมาป่ะแม่แล้วก็ไปที่ contour นะคะกดที่แก้มอยากได้แก้มแบบข้างหน้าแดงๆนิดนึงมันว่าสีตาแม่งแรงไปว่ะแป๊บนึงนะดวงตาลดหน่อยให้เหลือสักยี่สิบมันจะได้ดูไม่ดุเกินแต่คือขนตาขนตาต้องมาแน่ๆขนตาต้องเข้าขนตาปลอมเข้าได้นะคะเผื่อไม่รู้แล้วก็ดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราต้องการ contour เราก็กดไปตรง contour ก็ได้หรือถ้าใครแบบไม่ต้องการก็ no need นะคะทุกคนซึ่งแบบว่า contour หน่อยไหมเพราะหน้ามันดูโล้นๆอะอย่างนี้หน่อยแล้วกันแล้วก็เลื่อนให้มันเป็นสักยี่สิบห้าอะคิ้วคนเข้มอีกนิดนึงเอาคิ้วสักหกสิบก็จะดูแบบเก๋ไก่สไลเดอร์มันก็จะดูเฮ้ยก็ก็ปังอยู่นะนิดนึงเนี่ยถ้าสมมติทุกคนถ่ายรูปออกมาแล้วแบบเออหน้าบวมแบบแบมอะซึ่งมันไม่รู้ตัวจริงหน้ามันบวมหรือเปล่าแต่ในรูปถ่ายมาทีไรแก้มเยอะตลอดเลยอะแบมก็จะทำการบีบหน้าคนผู้หญิงทุกคน fake นะ เออบีบหน้าให้เล็กลงอีกอย่างนี้เล็กไปปะวะบางทีแต่งรูปตัวเองก็ไม่มีใครรู้หรอกอ่ะห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใครอยากเพิ่มคางก็กดคางอะไรอย่างงี้ได้นะคะแต่ว่าเอาแค่นี้แหละประมาณนี้ก็สุดปังเลิศสวยสวยแล้วแล้วต่อไปนะคะทุกคนบัมจะไปบีบบีบแขนหน่อยเพราะอะไรเพราะแขนใหญ่นะแม่แต่คือบีบมันต้องบีบให้เนียนนะทุกคนเข้าใจปะอย่าโป๊ะเพื่อนในจีจับได้ขึ้นมานี่แบบไม่เก๋นะ
Bitch, it don't excite.
ตรงนี้นะคะเราก็ทำให้แบบเออเล็กลงนิดนึงแปรงเล็กลงหน่อยอย่างนี้แล้วก็ซูมเข้าไปคือการบีบรูปอันเนี้ยทุกคนมันต้องซูมแบบซูมดีๆจริงๆอะไม่งั้นคือมันจะโป๊ะ มากๆ
Excite me, chillin' in my Nike, stain on my white.
บางทีบีบไปบีบมากระเป๋าเบี้ยวเราก็เข้าไปบีบตรงกระเป๋าแบบให้มันพองขึ้นมาอีกทีนะทำคลิปนี้คือกูตายแล้วภาพในจีสวยเพราะอะไรเพราะกูแต่งรูปค่ะอย่างนี้ใช่ปะกระเป๋าแม่งเบี้ยวเข้าไปก็ให้กระเป๋ามันออก มา
White tee, dripping ice cream.
นะคะแล้วเอ้ยมันก็เนียนอยู่นะแล้วข้างหลังอะอยากบีบนิดนึง
Cream. I be looking icy, your bitch really like me. Your
คือเราอะต้องรู้เขาเรียกอะไรเราต้องรู้แบบสภาพของตัวเองอะเก็ตปะรู้ว่าโครงสร้างมนุษย์มันควรที่จะเป็นยังไงเพราะถ้าไม่รู้ก็คือแต่งรูปแบบพังเด้อแล้วก็ตรงเนี้ยคือข้างหลังมันปิ้นไปนิดนึงแล้วก็จะทำการบีบมันเข้ามาอะทุกคนก็เห็นแล้วว่ากูปลอมแขนแตกเห็นว่าตรงนี้เราก็เอาออกมา
Your boyfriend wanna fuck, wanna fuck.
อ่ะเนี่ยมันก็จะดูไม่โป๊ะแล้วก็แต่งไปแต่งมาให้มันแบบให้มันเป็นเราอะเอาดีๆเอาจริงก็คือไม่ใช่กูแล้วอะทุกวันเนี้ยแต่งออกมาให้มันสมดุลอย่างนี้ก็จะได้แล้วเป็นแขนเล็กๆนะคะจากตอนแรกที่เป็นอย่างนี้อันนี้ก็เล็กลงมาอย่างนี้เข้าใจปะ That's why คนอื่นถามว่าเอ้ยทำไมแบมผอมแต่งรูปค่ะเนาะหนูไม่รู้บีบตรงนี้นิดนึง อย่างนี้อ่ะสวยนี่นะคะ before นี่ after เซฟไว้ก่อนแล้วก็เราจะมาทำการบีบพุงหน่อยนิดนึงคือแบบ
Yeah, fucked on your bitch. It don't excite
วันนี้ค่ะทุกคนก็คือเสร็จแล้วมีแต่งอะไรอีกอ๋อแบมชอบมากช่วงเนี้ยคือแบมจะใช้เป็นแบบไฮไลท์ปัดตรงนี้เอานะคะทุกคนดูเข้าไปใน Facetune นะคะแล้วก็เข้ามาใน glitter อันนี้คือมันต้องเสียตังค์นะทุกคนเราก็กดไปตรงเนี้ยแล้วก็ปัดมันก็จะมีแบบไฮไลท์ให้ นิดนึงถ้าสมมติแบบทุกคนว่าไฮไลท์มันโปะแป๊บนึงนะตรงเนี้ยแสงลงก็คือไฮไลท์ต้องเข้าถ้าทุกคนคิดว่ามันโปะทุกคนก็ปรับให้มันลงได้เห็นปะความ glow อะนี่เราก็จะทำให้มันสักประมาณหกสิบห้าเพราะว่าภาพนี้ก็ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยทุกคนบำลืมเข้าไปในเหมยทูต่อนะคะอย่าลืม save เข้าไปในเหมยทูแล้วทำไมอย่าลืมลบสิวนี่มันจะมีแบบอันนี้นะคะยางลบซูมจ้ะแล้วก็แบบลบสิวอย่างนี้ That's why หน้ากูแบบดูดีมากในจีเพราะอะไรอะซูมๆนะทุกคนไม่งั้นมันจะ โป๊ะ
Excite me. Chillin' in my Nike, stain on my white tee.
นี่เห็นปะเห็นเห็นไฮไลท์ปะเห็นไฮไลท์ปะแล้วก็ตรงนี้แผลเป็นขอลบหน่อย สวยยังสุดปังเอาจริงๆอ่ะคือมันสามารถเพิ่มซิกแพคด้วยก็ได้แต่คือแบบภาพนี้ไม่เพิ่มแล้วกันเพราะเป็นคนที่แบบมีซิกแพคอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นี่ทุกคนก็จะได้เป็นภาพนี้นะคะเซตเนี้ยคือแสงมันสวยอยู่แล้วใช่ทุกคนแต่งนิดเดียวก็สวยเว้ยแต่คือมันก็ประมาณเนี้ยทุกคนกูแต่งรูปมากที่สุดคืออะไรบิว
วะ
กู warp ตัวเองไปอยู่อีกที่หนึ่งใครอยากรู้คอมเมนต์ข้างใต้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดู คือแบบเข้าใจว่าบางทีแบบเขาเรียกอะไรอะถ่ายรูปในสถานที่ที่มันแบบ background ไม่สวยก็ทำให้แบบรูปดูไม่สวยได้ใช่ปะแบมก็เลยเอาตัวเองอะภาพนั้นอะไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วคือมันมันเลิศ ถ้าใครอยากให้แบมสอนแต่งรูปอีกนะคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนะคะ แล้วก็ทุกคนกระเป๋านะคะ อย่าลืมใช้โค้ดนะคะ narinees สิบห้า ในการสั่งซื้อนะคะของ WJ PEII นะคะ มันสวยมากจริงๆ คือถ่ายรูปออกมาแล้วแบบเหมือนอยู่อเมริกาแล้วคือช่วงนี้กับกระเป๋าทรงนี้แล้วก็แบบนี้นะคะกำลังฮิตมากๆเลยทุกคน มีส่วนลดแล้วอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง NARINEES ด้วยนะคะ อย่าลืมไป follow ไอ จี แบมกันด้วยนะคะ ขึ้นตรงนี้เลยตึ้ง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 ไปกดไลค์กดแชร์หน่อยดูดีกว่าจะได้แต่ละรูปอะบ๊ายบาย